และก็หมดเวลา ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ นี่ครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
อาร์ตูโร วิดาล
ตอนนี้เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ
โรนัลดินโญ่ ปิเก้ วิดาล
แล้วก็เสียจังหวะในการครองบอลไปอีกครับ
ดิมาเรีย
บอลกลับไปที่อังเคิลดิมาเรีย และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
เซคิโอ บุสเกต
พวกเขาพยายามที่จะพาบอลและลูกและลูกนี้เป็นการป้องกันประตูที่สุดยอดจริงๆครับ และลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวยครับ
โรนัลดินโญ่
จังหวะนี้เป็นลูกทุ่มครับ
เมสซี่
แล้วก็เปิดเป็นโอกาสทองของเขาครับและเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
เคลาดปิเก้
ลูกนี้เป็นความพยายามแบบมีลุ้นแล้วนะครับแต่บอลมันข้ามคานไปอีก
พวกเขาก็อยู่ใกล้ๆลูกบอลนะครับแต่ว่ายิงประตูแบบนั้นได้ยังไงครับผู้รักษาประตูเนี่ยหมดสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ดิมาเรีย เซคิโอ บุสเกต
เคลียงเอ็มบัปเป้ล้ำหน้า
เซคิโอ ดิมาเรีย
โอ้ลูกนี้ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับกระดกบอลไปได้สวยครับ
โรนัลดินโญ่
ครับพวกเขาตัดบอลจากกลางสนามไปได้ครับ
เดยอง
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ ไม่ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ สุดยอดจริงๆครับประตูนี้ของบาร์เซโลนาครับหลุยส์ซัวเรสนะ
And the goal scorer for F C Barcelona in the
ครับทำได้อย่างงดงาม จริงๆ
นั่นแหละครับห ลุยส์โซเลสอย่างที่เราเห็นครับถ้า top form ใครก็หยุดไม่อยู่ครับทำประตูได้อีกแล้ว
seventy-ninth minute, number nine, Luis Suarez.
เดยอง
เหลือไม่ถึงสิบนาทีสุดท้ายของเกมแล้วนะครับถึงตรงนี้ครับเหลืออีกเก้านาที โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับและได้ผู้รักษาประตูมาพุ่งไปได้สุดเลยทีเดียวนะครับเซฟไว้ได้ครับ โอ้ดูครับเอาปัดได้ปลายนิ้วมือสุดๆเลยนะครับ เป็น super save ครับทำให้บอลข้ามคานไปได้
เคลาดปิเก้ เนม่า แดร็กซ์เลอร์ อาร์ตูโรวิดาล
The fourth official has indicated at least three minutes of added time. Three minutes.
ซัวเรส
เปิดลูกนี้มาได้สวยแล้วครับแล้วก็ผู้รักษาประตูพุ่งไปได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย ผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ